วันนี้จะพาทุกคนไปตามติดชีวิตเด็กมข.กัน มาดูกันว่าในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ หรือว่าไปเดินหอศิลป์ในมหาวิทยาลัย หรือว่าจะไปเดินงานอีสานโชว์พราวที่จัดใกล้ๆมหาวิทยาลัยเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะ มีหลายอย่างที่รอให้เราไปค้นหา และรอเราไปสัมผัส
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานกับการทำ vlog นะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้ว แต่เป็นเวอร์ชั่นมหาวิทยาลัยค่ะ น้องเฟชชี่ปี1มหาวิทยาลัยขอนแก่น KKU62 นะคะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนหงลุยละ ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดกายบ่ได้มาจากจรก็คือนอน
วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องราวในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ รั้วมข.แล้วก็วิธีการสร้างความสุขในแบบของเรากันค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนไปตามหาความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันค่ะ ความสุขมีอยู่ทุกที่อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือไม่ หรือบางทีความสุขก็อาจจะกำลังตามหาเราอยู่เช่นเดียวกัน มาตามหาความสุขไปด้วยกันนะคะ
การสร้างความสุขในแบบของเราที่อยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ ก็มีอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ 1 คือเราต้องรู้จักตัวเองหรือการมี self awareness นะคะ ตระหนักในตนเองก่อน เพราะว่าความสุขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องมารู้จักตัวเองค่ะ ว่าอะไรจะทำให้เราพอใจจนนำไปสู่การมีความสุขได้นั่นเองค่ะ
การรู้จักตนเองหรือ Self awareness คือความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ ความคิด พฤติกรรม และแรงจูงใจของตนเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตนเองได้ และเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้อื่น ความสุขคือความพึงพอใจ ตราบใดที่เราพึงพอใจ นั่นแหละเรียกว่าความสุข
ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการรู้จักกับความทุกข์ค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้ตัวทันนะคะ ว่าเรากำลังมีความทุกข์เราก็จะจัดการและรับมือกับมันได้ทันนั่นเองค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงความทุกข์ของเราตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นอาการโฮมซิก หรือบางครั้งก็ชอบคิดถึงช่วงเวลาเก่าๆ แต่มันก็คงไม่ง่ายสำหรับเราเหมือนกัน ที่เพิ่งผ่านชีวิตมัธยมมา แล้วต้องมาเริ่มชีวิตมหาลัยคนเดียว แต่เราคงผ่านมันไปได้ใช่ไหม คิดถึงบ้านจัง
ขั้นตอนที่3นะคะก็คือการรับมือความทุกข์แล้วก็จัดการความคิดลบค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยความคิดลบก็จะผุดขึ้นมา เราต้องจัดการกับความทุกข์เหล่านั้น แล้วก็ลบความคิดลบเหล่านั้นออกไปค่ะ
แต่จะว่าไปแล้วมันก็ผ่านมาแล้ว1เดือน กับการใช้ชีวิตในหอคนเดียว การเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย ถึงเริ่มต้นมันจะไม่ง่าย แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วนะ บอกลาความทุกข์แล้วต้อนรับความสุขกันเถอะ
ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการคิดบวกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราจัดการกับความคิดลบ จัดการกับความทุกข์ไปแล้ว เราก็ต้องมาคิดในมุมใหม่ นั่นก็คือการคิดบวกนั่นเองค่ะ เพราะการคิดบวกจะนำไปสู่ความสุขได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ แค่ยิ้มได้ทุกวันก็เก่งแล้ว
ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของตัวเองค่ะ เพราะว่าร่างกายสัมพันธ์กับจิตใจนะคะ ถ้าเราดูแลตัวเองดีทั้งภายในและภายนอกก็จะนำไปสู่ความสุขได้เช่นเดียวกันค่ะ การดูแลสุขภาพกายก็อย่างเช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนการดูแลสุขภาพใจก็อย่างเช่น การชื่นชมกับความงามรอบตัว การชื่นชมธรรมชาติ หรือการทำงานอดิเรกทำสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ
วันนี้เราไปเดินหอศิลป์มาด้วยแหละ ถึงจะไปคนเดียว แต่ก็มีความสุขดีนะ ใช้ชีวิตคนเดียวก็ไม่ได้แย่นะ ได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำสิ่งที่ชอบ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว พอได้อยู่เข้าจริงๆ ก็เพิ่งรู้ว่ามข.มีอะไรให้ทำเยอะมาก อย่างอันนี้เราไป KKU MoCare เป็นศูนย์ให้คำปรึกษาและก็แนะแนวของมหาวิทยาลัย เขามีกิจกรรมทำสครับบุ๊กด้วย ถึงตอนไปจะไปคนเดียว แต่ก็ได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้เจอผู้คนใหม่ๆ บางปัญหาเราก็ไม่ได้เจอมันแค่คนเดียวนะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 ขั้นตอนการสร้างความสุขในแบบของเราที่อยากจะนำมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ